มะพร้าวเผาปั่นนมสด นี่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อเครื่องดื่มนะคะ เป็นมะพร้าวเผาปั่นนมสดนะจ๊ะ ซื้อสองแก้วไปฝากคุณลุงด้วยนะ
ได้แล้วนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วได้แล้วจ้าทุกคน นี่ค่ะ มะพร้าวเผา ปั่นนมสด <laughs> เรียกยาก
ค่ะปั่นโป๋หน้าห้างเดอะชิลค่ะแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ
โอเค
ขอบคุณมากนะคะ
จ้า โอเค ทุกคนกลับบ้านกันจ้า นี่จ้ะร้านก็อยู่ตรงห้างเดอะชิลนะคะ ทุกคน ได้แล้วนะจ๊ะ ไปเลาะมาก็มาแวะ ซื้อของนะจ๊ะ แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มเย็นๆนะจ๊ะคุณผู้ชม ทุกคนมา ชิมก่อนจ้า ก่อนเราจะเดินทางนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะทุกคน ปั่นโป๋จ้ะปั่นโป๋ <laughs> ผ่านหลายครั้งแล้ว โหไม่ได้ชิมเลยจ้ะวันนี้เลย ลองนะจ๊ะเนาะมะพร้าวเผา ปั่นนมสดจ้ะ อืม หวานมันชื่นใจ ดื่มก่อนทุกคน ขับรถเลาะเฉยๆแล้วก็มาเดินซื้อของ โอ้โห พี่น้องจ๋าเหงื่อออกนึกว่าไปออกกำลังกายด้วยจ้ะแต่ว่าไม่ได้ไปไหนเลยจ้ะเดี๋ยวไปเล่นฮูลาฮุปที่บ้านนิดนึง โอเคจ้าลาไปก่อนทุกคน นี่อย่าลืมนะจ๊ะผ่านไปผ่านมามาชิมนะ อร่อยมากหวานมันชื่นใจจ้ะ